สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ PHYSIO PODCAST นะคะ Podcast นี้นะคะ ก็จะเป็นการนำความรู้ทางกายภาพบำบัดและการดูแลสุขภาพนะคะ มาทำให้เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริงค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงผลกระทบนะคะของ PM 2.5 ในสัปดาห์ที่ผ่านมากันค่ะสำหรับนักวิ่งท่านไหนนะคะ ที่ออกไปซ้อมตามตารางปกตินะคะ ไม่ว่าจะซ้อมข้างนอกนะคะ หรือว่าซ้อมในร่มซ้อมในบ้านเองเนี่ยแล้วมีอาการเหนื่อยมากกว่าปกตินะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลกระทบมาจากเรื่องของ PM 2.5 นั่นเองค่ะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมีปริมาณเฉลี่ยลดลงแล้วนะคะทำให้อากาศเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วกันเนาะพร้อมกับลมเย็นเล็กน้อยนะคะ จากผลพวงจากพายุโซนร้อนที่เข้ามานั่นเอง ถือเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะสำหรับนักวิ่งที่จะเริ่มออกไปฝึกซ้อมกันค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ยังมีอาการไอเจ็บคอนะคะ แสบจมูก แสบตานะคะ หรือว่ามีเสมหะอยู่เนี่ยไม่ต้องกังวลไปนะคะ อาการเหล่านี้จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ เนื่องจากผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 ในสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้สึกนะคะ แม้ว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยจะลดปริมาณลงแล้วนะคะ แต่อาการข้างเคียงต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่กับตัวเราค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาขยายเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของผลกระทบของ PM 2.5 ที่ส่งผลต่อร่างกายของเราค่ะ อย่างแรกนะคะ ฝุ่นโมเลกุลเล็กแบบ PM 2.5 เนี่ยค่ะ สามารถซึมเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ ผ่านระบบการหายใจนะคะ เข้าไปในจมูกหลอดลมนะคะ และถุงลมของเราได้เลยค่ะ จะทำให้บางคนนะคะ มีอาการระคายเคืองนะคะ นอนหลับไม่สนิทนะคะ จากการตื่นมาไอนะคะ หรือว่าการไอโดยที่ไม่รู้ตัวของร่างกายจากปริมาณฝุ่นที่มากกว่าปกตินั่นเองค่ะ ถ้าใครมีอาการคล้ายๆแบบนี้นะคะ ก็ติ๊กไว้เลยนะคะ ว่ามันคือผลกระทบของ PM 2.5 อย่างแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะ เจ้า PM 2.5 ยังสามารถซึมผ่านเข้าไปนะคะ ในระบบการไหลเวียนของเลือดเรานะคะ ถ้ามันสะสมมากๆเนี่ย สามารถเพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ และโรคหัวใจต่างๆ ได้ในระยะยาวค่ะ เราไม่รู้นะว่าฝุ่นเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหน หรือมันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะคะว่าให้ทุกบ้านและทุกท่านนะคะ ตรวจเช็คสภาพอากาศให้ดีนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงฝุ่น PM 2.5 เนี่ย หรือปริมาณวันที่ฝุ่นเยอะเนี่ย กับการออกกำลังกายให้มากที่สุดนะคะ แนะนำให้อยู่ในร่มนะคะแทน และอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ อาจจะดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันเท่าไหร่เนาะ นั่นก็คือการดื่มน้ำนั่นเองค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะของฝุ่น PM 2.5 เนี่ย คือมันจะซึมเข้าไปในกระแสเลือดเราได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าร่างกายของเราอะค่ะ อาจจะต้องเพิ่มปริมาณอัตราการกรองเลือดกรองของเสียเนี่ยในร่างกายมากกว่าปกตินะคะ จากปริมาณสารพิษฝุ่นละอองต่างๆนะคะ ที่มันเข้มข้นขึ้น การดื่มน้ำเยอะๆนะคะ จะช่วยร่างกายได้ในทางอ้อมค่ะ เพื่อที่จะเจือจางความเป็นกรดนะคะ และสารพิษต่างๆเนี่ยในเลือดให้ลดลงนะคะ และทำให้ร่างกายเนี่ยมีการขับของเสียนะคะ ออกทางเหงื่อหรือออกทางปัสสาวะอุจจาระได้ดีขึ้นค่ะ ลองดูนะคะ ยังไงดื่มน้ำก็ไม่มีผลเสียต่อร่างกายแน่นอนค่ะ ย้ำเฉพาะน้ำเปล่านะคะ ในส่วนของฝุ่น PM 2.5 ที่กระทบกับร่างกายค่ะ ยังไม่มีงานวิจัยในระยะยาวนะคะ เพราะว่าปริมาณฝุ่นเนี่ยเพิ่งจะเพิ่มขึ้นในไม่ถึง 5 ปีหลังนี้เองเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราดูแลสุขภาพของเราไว้ดีที่สุดค่ะ <coughs> นุ่นเองก็มีเหมือนกันนะคะ อาการข้างเคียงเหล่านี้เนี่ย พบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ สวัสดีค่ะ